สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
ตามนโยบายของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรให้ปราบปรามอาชญากรรมที่กระทำความผิดสร้างความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชนผู้สุจริตโดยเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้สืบทราบว่ามีคนร้ายข้อหาวิ่งราวทรัพย์ได้ไปอาศัยใบบุญสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาปิดบังความผิดหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจเกือบสองปี ต่อมาวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการจับกุมตัวนายอมรเทพอายุ ยี่สิบเก้า ปี ชาวตำบลหนองอึ่ง อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ บุคคลตามหมายจับศาลจังหวัดศรีสะเกษ ลงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด หรือพาทรัพย์นั้นไปเพื่อให้พ้นจากการจับกุมหรือรับของโจร จับกุมได้ที่บริเวณสำนักสงฆ์ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยพฤติการแห่งคดีระบุว่าเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลากลางวัน นายอมรเทพได้ขับรถจักรยานยนต์ของน้องสาวไม่ทราบป้ายทะเบียน มายังร้านขายก๋วยเตี๋ยวบริเวณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ขณะจอดซื้อก๋วยเตี๋ยวเห็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวสวมสร้อยคอทองคำหนักประมาณหนึ่งบาทบริเวณคอ ด้วยอารมณ์ชั่ววูบอาศัยช่วงเวลาที่แม่ค้าเผลอกระชากสร้อยคอทองคำแล้วขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไป จากการตรวจสอบในฐานระบบยังพบมีหมายจับติดตัวอีกหนึ่งหมายเป็นหมายจับแขวงปทุมวันลงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมในการกระทำผิดฐานเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ในชั้นจับกุมสอบถามผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าตามวันและเวลาดังกล่าวได้ทำการกระชากสร้อยคอทองคำของแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวไปจริงจากนั้นได้นำส่งสภ.อุทุมพรพิสัยเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
เรา ชื่ออะไรนะครับ อันนี้อันนี้เป็น เป็นหมายศาลนะครับเป็นหมายจับศาลเบื้องต้นขอขออนุญาตทราบชื่อก่อนชื่ออะไร
มอเทพค่ะ แบบ มอเรือ
อันนี้เป็นหมายศาลนะครับจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่ง แจ้งว่าด้วยนายอมรเทพหรือว่าเรามามี
น้องทำอะไรผิดเหรอ
มีการมีการกระทำความผิดนะครับวิ่ง
ลุงมีหมายจับ
ฮะ
ราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สะดวกแก่ ด้วยนายอมรเทพ มี มีการกระทำความผิดวิ่งราวทรัพย์
ไม่น้องทำอะไรผิดอ่ะ ไม่พวกหนูไม่รู้ไงพวกหนูงง
โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกุมหรือรับของโจรอันนี้อันนี้อันนี้เป็นชื่อ
มีม้าอะไรพวกน้องโคดู
ชื่อข้อหานะครับซึ่ง
แสดง ไปก่อเหตุ
อืม
ชิงของเขามาค่ะแล้วหนูก็กลับบ้าน
ที่เราไปก่อเหตุชิงของเขาเนี่ยเราเจอเขาได้ยังไง
ค่ะ หนูสั่งก๋วยเตี๋ยวค่ะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่
ค่ะหนูสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วที่เขาเผลอค่ะ
อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ใช่ค่ะ
คือผู้เสียหายเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หรือว่าไง
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ในช่วงจังหวะที่เราสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่ในจังหวะที่เขาเผลอ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ทำยังไง
หนูก็กระชากสร้อยเขาค่ะ
อืมสร้อยเขาอยู่ที่ไหน
อยู่ที่คอค่ะ
อืม แล้วพอเรากระชากเสร็จเราไปไหนยังไงต่อ
ก็กลับบ้านค่ะ
ก็คือขึ้นมอไซค์ขับรถกลับบ้าน
ใช่ค่ะใช่
อืม แล้วมีอะไรยังไงต่อบ้าง
แล้วทีนี้ก็ไปรับน้อง